เจ้า EOS R6 ครับอยู่ในมือผมแล้วครับผมมาดูภายนอกกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับการจับการเข้ามือเนี่ยต้องบอกว่า Canon เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะถือมือเดียวเนี่ยสบายเลยนะครับไม่เมื่อยนะเท่าที่เห็นเลยเนี่ยด้านนอกทั้งหมดเนี่ยแทบจะเหมือน R5 เลยแต่ว่าเท่าที่เห็นหลักๆเลยคือจอข้างบนตรงเนี้ยจะไม่มีนะปุ่มโหมดตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นแป้นหมุนเป็นโหมดแทนนะครับเหมือน ดี เอส แอล อาร์ เลยถ้าใครชอบฟังก์ชันแบบ ดี เอส แอล อาร์ ก็น่าจะสะดวกนะครับแล้วก็ dial ต่างๆทั้งปรับ speed ปรับ F number หรือว่าอะไรเสริมด้านหลังเนี่ยยังมีหมดเลยนะรวมถึงจอยสติ๊กก็ให้มาด้วยนะครับผมจอด้านหลังกันบ้างนะครับจอด้านหลังเนี่ยสามนิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนจุดนะถ้าเป็น R5 เนี่ยจะประมาณสองล้านกว่านะก็ถามว่าน้อยกว่าแต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่าต่างเลยรวมถึง Electronic Viewfinder ของเขาเนี่ยถ้าเป็น R5 จะอยู่ที่ห้าล้านกว่านะแต่ถ้านี้จะอยู่สามล้านกว่าๆก็ถามว่าเวลาผมเปิดกล้องแล้วเล็งดูเนี่ยถามว่ารู้สึกไหมว่าเออความละเอียดมันต่ำลงเนี่ยไม่รู้สึกเลยนะมันคือมันเยอะมากๆแล้วเกินกว่าตาที่จะแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวนะครับถ้าไม่เอามาเปรียบเทียบกันจริงๆนะก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับส่วนพอร์ตข้างๆเนี่ยจะเห็นว่าเอาพอร์ตของสายลั่นนะมาไว้ข้างๆนะครับถ้าเป็น R5 จะเอาสายลั่นไว้ข้างหน้าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นพอร์ตสำหรับ sync flash นะอันนี้ก็ตัดพอร์ต sync flash ออกไปนะครับมี ยู เอส บี มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือพอร์ตไมค์กับ headphone นะฮะเขาให้มาด้วยนี่นะครับใครจะถ่ายวิดีโอก็สะดวกมากมายเลยทีเดียวนะครับผมส่วนที่เหลือก็ถือว่างานประกอบค่อนข้างละเอียดนะครับทำจากแมกนีเซียมอลลอยเหมือนกันนะครับผมก็ทำให้น้ำหนักเบาแล้วก็จับถนัดมืองานประกอบการซีลต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับและอย่างที่บอกว่า Electronic Viewfinder ของเขากับจอด้านหลังเนี่ยความละเอียดน้อยลงมานะครับแต่ใช้แบตตัวเดียวกับเจ้า R5 ทำให้กินไฟน้อยลงนะครับใช้ได้นานขึ้นถ่ายได้มากกว่านั่นเองครับผมทีนี้มาดูพอร์ตการ์ดกันบ้างครับอ่าด้านข้างนะเปิดมาจะเป็นช่องใส่ เอส ดี card นะครับเป็น ยู เอส เอช ทู นะครับสองช่องเลยนะครับไม่มีเจ้า ซี เอฟ Express นะครับอ่าเพราะว่าสเปคของวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้ดุเดือดเท่าตัว R5 นะก็เลยใช้แค่ เอส ดี card สองสล็อตนั่นเองแน่นอนมาพร้อมกับฟังก์ชันที่สามารถ Record ภาพนิ่งสล็อตหนึ่งวิดีโอสล็อตหนึ่งหรือว่า JPEG สล็อตหนึ่ง RAW ไฟล์สล็อตหนึ่งนะครับแยกกันอย่างนี้ก็มีฟังก์ชันให้เลือกใช้นะครับผมทีนี้มาดูด้านในกันบ้างนะครับเป็นเซนเซอร์ต้องบอกว่าเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี โอ้โห ให้มาขนาดนี้นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แต่มาพร้อมความละเอียดที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าตรงเนี้ยเป็นจุดเด็ดนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยความละเอียดน้อยหรือเปล่า ความละเอียดน้อยเนี่ยแต่เซ็นเซอร์ขนาด full frame เท่ากันนะครับทำให้พื้นที่ต่อหนึ่งพิกเซลของเขาเนี่ยกว้างขึ้นนะฮะทำให้หนึ่งพิกเซลของเขาเนี่ยรับแสงได้มากขึ้น เป็นที่มาของการที่สามารถเพิ่ม Dynamic Range ของภาพได้มากขึ้น แล้วก็รวมถึง noise ที่น้อยลงนั่นเองนะครับ ยิ่งพื้นที่มาก noise ก็ยิ่งน้อยลงนะครับผม อันนี้ถือเป็นจุดแข็งของกล้องที่มีความละเอียดของเซ็นเซอร์น้อยกว่านั่นเองครับผม ในส่วนของระบบประมวลผลนะครับ แน่นอนว่าใช้ Digic X นะตัวเดียวกับ R ห้า นะครับ แล้วก็ตัวเดียวกับ วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี เลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่าเอาตัวท็อปมาใส่ตัวนี้เลยนะ แล้วก็เรื่องของการโฟกัสเนี่ยด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในการ touch focus ของเขานะครับ เพราะว่าใช้ Dual ซี มอส เอ เอฟ ทู นะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ครอบคลุมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มาพร้อมกับจุดโฟกัสถึง หกพันเจ็ดสิบสอง จุด โอ้โห เยอะมากๆ เรียกว่า touch ตรงไหนนะ touch ตรงมุมตรงไหนนะ เข้าหมดนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเขาเลย แน่นอนครับ พอติดตั้ง Dual ซี มอส เอ เอฟ ทู มานะครับ ก็สามารถจับเรื่องของตาคนนะครับ หน้าคน หรือว่าถ้าหันหลังเนี่ย ก็สามารถจับหัวด้านหลังได้นะครับ รวมถึง Animal นะครับ นี่มาแล้วนะครับ โหมดสัตว์นะครับ ตา หมานก ปลานะครับ โอ้โห ลองมาก็ได้หมดเลยนะ ส่วนใหญ่จะจับตาได้หมดเลย ไม่ว่าจะนิ่งหรือเคลื่อนไหวเนี่ยเขา tracking ตามได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของการใช้ Dual Pixel ของเขานะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับระบบการรัวโฟกัสนะครับ อ่า ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถถ่ายต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบ frame per sec นะ อ่า เยอะมากๆนะครับ รวมถึงถ้าใช้ Mechanic Shutter นะครับ สามารถรัวได้ถึง สิบสอง frame per sec นะครับ ใครที่อยากจะไปรัวกับการ sync flash นะครับ หรือว่าใครที่กลัวเรื่องของ rolling shutter นะ ก็ใช้ Mechanic สิบสอง เฟรมเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนกล้องที่ถ่ายถึง สิบ เฟรมเนี่ยต้องเป็นกล้องตัวท็อป ตัวเราเป็นแสนนะ อันนี้ใส่มา สิบสอง เฟรมแบบสบายๆเลยทีเดียวครับ ด้วยขุมพลังของ Digic X นะครับ บวกกับ Dual ซี มอส Sensor ของเขาเนี่ย สามารถทำให้โฟกัสในที่มืดได้ถึงลบ หกจุดห้า อี วี นะในตัว R หก นะครับผม จะบอกกระซิบนิดนึงว่าเยอะกว่าตัว R ห้า นะ เพราะ R ห้า ได้ถึงลบหกเท่านั้นนะครับ มันต่างกันอยู่ครึ่ง อี วี นะครับ ก็เรียกว่ามืดมากๆอ่ะทั้งคู่เลยทั้งลบหกทั้งลบหกจุดห้าเนี่ยถือว่ามืดมากก็ยังโฟกัสได้นะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันเด็ดของเขากันบ้างนะครับ ในเมื่อมันรัวได้เยอะเนี่ยต้องมาพร้อมกับการกันสั่นที่ดีครับ โอ้โห แน่นอนครับ R ห้า และ R หก นะครับ มาพร้อมกับกันสั่น ห้า แกนแล้วในตัวเซ็นเซอร์เขานะ ถ้าไปใช้กับเลนส์ที่ support กันเนี่ย สามารถกันสั่นได้สูงสุดถึง แปด stop โอ้โห แปด stop นี่ผมต้องบอกว่ามันเยอะมากๆนะ เวลาเราใช้เลนส์ super tele เนี่ย สามารถลด speed ลงมาต่ำๆ แล้วก็ถ่าย รัวๆแบบปุ๊บนะโดยที่มือสั่นเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถได้ภาพที่คุณภาพดีคมชัดได้นั่นเองครับ ที่หน้า Customize Function Bar นะครับจะมีปุ่มที่เรียกว่า Customize Control นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถเข้าไป Customize ปุ่มต่างๆหรือว่า Dial ที่อยู่บนกล้องของเราเนี่ยได้หมดเลยว่าเราจะตั้งเป็นปุ่มเนี่ยเฮ้ยใช้ทำฟังก์ชันอะไรยังไงนะครับก็ทำให้สะดวกมากขึ้นในการใช้งานให้เหมาะกับผู้ใช้นะครับหรือว่าจะตั้ง Dial ต่างๆนะครับทั้งสาม Dial บนกล้องแล้วก็หนึ่ง Dial บนเลนส์เนี่ยให้เป็นฟังก์ชันที่เราต้องการได้หมดเลยครับตัวนี้ ไอ บี ไอ เอส Setting for Non-ซี พี ยู Lens นะครับ อันนี้เป็นโหมดที่เอาใจสาวกเลนส์มือหมุนโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าในโหมดที่เราเข้าไป Setting เรื่องของ ไอ เอส Mode เนี่ย พอเราเปิด On แล้วเนี่ย จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าทำมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือเรียกว่า focal length เนี่ยเขาไปตั้งความยาวโฟกัสของเลนส์ให้ตรงกับเลนส์มือหมุนที่เราใช้อยู่นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกันสั่นในตัวกล้องให้ทำงานสอดคล้องกันนะครับแม้ว่ามันจะไม่มี contact เชื่อมโยงกันนะครับ แต่ก็สามารถช่วยให้เลนส์มือหมุนเนี่ยได้กันสั่นของกล้องไปใช้ด้วยนั่นเองนะครับ โดยสามารถเลือกว่าจะตั้งว่าทำงานตลอดเวลาเลย หรือว่าจะทำงานเฉพาะตอนที่จะถ่ายเท่านั้นนะครับ โดยฟังก์ชันเนี่ยต้องเข้าไปเปิด Release Shutter Without Lens นะครับ เพื่อให้กล้องเนี่ยสามารถกดชัตเตอร์ได้นะครับ แม้กระทั่งตอนที่เราใช้เลนส์มือหมุนนั่นเองครับ Shutter Mode นะครับ เวลาเราเข้าไปเนี่ย เราจะเจอ Mechanic Shutter นะครับ หรือว่า Electronic Shutter นะครับ แต่ฟังก์ชันใหม่ของเขาเนี่ย เพิ่ม Electronic First Curtain ขึ้นมานะครับ โดยฟังก์ชันเนี่ยจะลดเสียงรบกวนนะครับ ลดการสั่นไหวนะครับ โดยหลักการทำงานของเขานะครับ จะเปิดม่านชุดแรกรอไว้นะครับ แล้วก็ใช้งานเฉพาะม่านชุดที่สองในการถ่ายภาพนั่นเองครับ ทำให้ได้ประโยชน์จาก Electronic Shutter นะครับ ช่วยในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ หรือว่าภาพที่ต้องการเสียงรบกวนน้อยๆ เช่นการถ่ายสัตว์ป่านั่นเองนะครับ แต่ยังได้อารมณ์แบบ Mechanic Shutter ครับผม ในโหมด ไอ เอ เอฟ นะครับ จะเพิ่มการฟังก์ชันดวงตาของสัตว์มาแล้วนี่นะครับ ถ้าเข้าไปก็จะมี People Animal ให้เลือกนะครับ โดยฟังก์ชัน People เนี่ยเน้นการถ่ายคนเป็นหลักนะครับ สมมุติว่ามีคนอุ้มสัตว์อยู่เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่คนนะครับ ส่วนการถ่ายโหมด Animal เนี่ยก็จะสามารถโฟกัสได้ทั้งคนและสัตว์ไปพร้อมๆกันนะครับ ในกรณีที่หันไปถ่ายแมวบ้างหันไปถ่ายคนบ้างก็จะสามารถโฟกัสได้ทั้งคู่เลยครับ การเข้าไปเซต เอ เอฟ on ของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ จะเพิ่มโหมดที่เรียกว่า Eye Detect เอ เอฟ นะครับ เป็นรูปดวงตาและเขียนว่า เอ เอฟ นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่าสะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกการโฟกัสดวงตาโดยใช้โหมด เอ เอฟ on ตอนถ่ายคนนะครับ ถ้าเราจะหันไปถ่ายวิวเดี๋ยวนั้นเลย เราก็แค่ ปล่อยปุ่ม เอ เอฟ on นะครับ และใช้การโฟกัสปุ่มชัตเตอร์นะครับทำให้เราสามารถสลับไปถ่ายวิวได้หรือว่าคนได้ลดปัญหาเรื่องการโฟกัสที่มีปัญหาในตัว R และ อาร์ พี ได้เยอะเลยครับตัวนี้ โหมด Focus Bracketing ครับเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่หลายคนถามว่าทำไมไม่มีใน EOS R นะครับตัวนี้มาแล้วครับโดยสามารถถ่ายภาพคร่อมโฟกัสเนี่ยได้สูงสุดถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภาพนะครับโดยเราสามารถปรับระดับในการเปลี่ยนระยะโฟกัสได้ถึง สิบ ระดับครับจะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยเนี่ยตามแต่ใจเราต้องการเลยครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่เรียกว่า exposure smoothing นะครับช่วยเกลี่ยแสงให้เราในระหว่างเฟรมนะครับให้แต่ละเฟรมเนี่ยแสงใกล้เคียงสม่ำเสมอกันมากที่สุดนะครับเวลาเอาไปซ้อนภาพเนี่ยก็จะทำให้ เนียนขึ้นคมขึ้นนั่นเองนะครับฟังก์ชัน Card Alert นะครับหลายคนคงเคยเจอปัญหานะครับในการที่เราถ่ายภาพต่อเนื่องเยอะๆนะครับหรือบางทีถ่ายวิดีโอขนาดใหญ่นานๆเนี่ยกล้องเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการบันทึกลงการ์ดนะครับแล้วบางทีไม่ทันใจนะครับ อาร์ ห้า R หก ครับแก้ปัญหาตรงนี้นะครับเพียงแค่เราเปิดฝานะครับบางทีเราเปิดฝาปุ๊บเนี่ยมันจะตัดฟังก์ชันการบันทึกเลยแต่อันนี้คือยังบันทึกอยู่นะครับแต่จะมีเสียงเตือนเรานะครับแล้วก็มีเลขนับถอยหลังให้ด้วยว่าอีกกี่วินาทีนะครับเราถึงจะดึงเมมถอดออกมาได้นะครับเพื่อไม่ให้ไฟล์เราเนี่ยเสียนะครับโดยการรอให้กล้องเนี่ยบันทึกลงไปก่อนในเมมนะครับ ส่วนเรื่องของวิดีโอนะครับผมเท่าที่ผมดูเนี่ยมี โฟร์ เค นะสูงสุดประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ High Frame Rate ของเขานี่เป็นฟังก์ชันที่มาเหมือนตัว อาร์ ห้า เลยนะครับแต่ High Frame Rate คือถ่าย slow นะครับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะแล้วก็ถ่ายปุ๊บเนี่ยได้ภาพที่ slow เดี๋ยวนั้นเลยนะครับก็เอาไปใช้งานได้เลยส่วนเจ้า R หก นะครับจะได้แค่ Full เอช ดี นะไม่เท่าตัว อาร์ ห้า ที่เป็น โฟร์ เค นะครับผมแต่ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของตัว R หก นะครับทำให้เขาเนี่ยใช้แค่การ์ด เอส ดี ก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องใช้ถึงขั้น ซี เอฟ Express นั่นเองครับผมอีกหนึ่งอย่างที่ผมสังเกตเห็นในตัว R หก ตัวนี้นะครับก็คือจะมีไฟล์ที่เรียกว่า เอช อี ไอ เอฟ นะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าไฟล์ HEIF นั่นเองนะครับอันเนี้ยมาพร้อมกับ เอช ดี อาร์ พี คิว HEIF สิบ บิตนะครับให้เลือกใช้ด้วย มันสามารถถ่ายไปเนี่ยแล้วเก็บรายละเอียดในส่วนของ hilight นะครับเป็นรายละเอียดของสีนะเพิ่มเป็น สิบ บิตในส่วนของ hilight นะครับก็สามารถทำให้ท้องฟ้าหรือว่าอะไรที่มันเว่อร์ๆเนี่ยใบมงใบไม้เนี่ยที่มันอาจจะขาวไว้บ้างเนี่ย เขียวมากขึ้นฟ้ามากขึ้นนะครับก็ได้เฉดสีที่มากขึ้นแล้วก็รายละเอียดของส่วน hilight มากขึ้นนั่นเองครับ เป็นยังไงครับกับ Canon R หก ครับ Full Frame Mirrorless ตัวรุ่นน้องนะแต่บอกเลยว่าสเปคเนี่ยจัดเต็มมากๆนะให้มาเยอะกว่าที่คิดมากๆรวมถึงราคาเขาเนี่ยก็เบาๆลงมาหน่อยนะครับทำให้ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่า R หก เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคุณครับและถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดติดใจให้กันด้วยนะคะ